ใหญ่เลยนะครับ ในโอกาสนี้นะครับก็จะเรียนเชิญท่านขึ้นมาบนเวทีนะครับ ขอเรียนเชิญคุณพรเทพเตชะไพบูลย์รองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครขอเสียงปรบมือต้อนรับท่านด้วยครับ
ขอเรียนเชิญนะครับคุณชาญศักดิ์สินทพะเรืองชัยนะครับประธานจัดงาน
สิทธิทบเรืองชัยครับ
สินทพเรืองชัยนะครับ
คุณเล็กครับเดี๋ยวเรามาอยู่ทางนี้ดีกว่านะครับเป็นประธานการจัดงานตรุษจีนไชน่าทาวน์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับท่านต่อไปนะครับท่านบัณฑิตสิทธินามสุวรรณนะครับผู้อำนวยการเขตสัมพันธวงศ์ครับขอเรียนเชิญครับ และท่านต่อไป คุณวิสิตลิมปนะประธานประชาคมนักธุรกิจเขตสัมพันธวงศ์ขอเรียนเชิญครับ ท่านสุดท้ายนะครับที่จะดูแลในเรื่องความปลอดภัยของเราทั้งหมดการจัดงานในครั้งนี้นะครับขอเรียนเชิญพันตำรวจโทมนเสกตระกูลพาณิชย์สารวัตรจราจรสถานีตำรวจนครบาลพระพลาชัยสองครับ เป็นตัวแทนจากกองบังคับการตำรวจนครบาลหกนะครับเอาล่ะตอนนี้ก็มาถึงเวลาที่เราจะมาร่วมสอบถามและร่วมพูดคุยกันครับคุณเล็ก
ใช่ครับซึ่งณขณะเวลานี้นะครับบุคคลสำคัญอยู่บนเวทีแล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวเราจะเริ่มถามนะครับจากท่านแรกเลยนะครับรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนะครับคุณพรเทพเตชะไพบูลย์นะครับให้เกียรตินะครับกล่าวถึงความรู้สึกในฐานะเจ้าบ้านนะครับที่กรุงเทพมหานครนะครับได้มีการจัดงานมหาประเพณีนะครับเทศกาลตรุษจีนไชน่าทาวน์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ทอดถนนสายหัวใจมังกรสนุกกันเที่ยงวันยันเที่ยงคืนครับ
ครับครับสวัสดีครับท่านแขกผู้มีเกียรติดารานักแสดงท่านสื่อมวลชน นะครับทุกท่าน ก็กทมก็เป็นรู้สึกเป็นเกียรตินะครับที่ได้ร่วมกับทาง เยาวราชนะครับและสมาคมทั้งหลายหลายสมาคมด้วยกันในการจัดการเทศกาลปีใหม่ปีนี้นะครับซึ่งจัดอย่างยิ่งใหญ่เหมือนกับทุกๆปีเช่นเคยนะครับ เป็นการจัดที่เป็นการยิ่งใหญ่ที่สุดนะครับระหว่าง ชาวจีนและปีนี้เป็นปีที่ครบสามสิบห้าปีด้วยนะครับชาวไทยเชื้อสายจีนที่อยู่ในประเทศไทยทั้งหมดเลยนะครับซึ่งการจัดการตรุษจีนประจำปีถือเป็นประเพณีสำคัญของชุมชนชาวเยาวราชนะครับเป็นแหล่งที่มีชาวไทยเชื้อสายจีนอยู่อาศัยเป็นจำนวนมากครับถือว่าเป็นไชน่าทาวน์ที่ใหญ่ที่สุดในโลกก็ว่าได้ กรุงเทพมหานครเล็งเห็นถึงความสำคัญของการจัดประเพณีครั้งนี้แล้วก็ควรให้การสนับสนุนและสืบทอดต่อไปจึงได้ร่วมกับประชาชนชาวเยาวราชจัดงานเทศกาลตรุษจีนไชน่าทาวน์ สองห้าห้าสาม โดยให้การสนับสนุนทางด้านงบประมาณ เพื่อร่วมการเฉลิมฉลองเทศกาลตรุษจีนของชาวไทยเชื้อสายเชื้อสายจีนในครั้งนี้ และยังเป็นการกระชับความสัมพันธ์อันดีงามระหว่างประเทศสาธารณรัฐจีนกับประเทศไทยให้แน่นแฟ้นยิ่งขึ้น นอกจากนั้นยังเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวของประเทศโดยสามารถดึงดูดนักท่องเที่ยวจากทั่วทุกมุมโลกให้เข้ามาท่องเที่ยวในประเทศไทยอันจะส่งผลดีต่อเศรษฐกิจในภาพรวมให้ดียิ่งขึ้น ในโอกาสนี้ก็ต้องขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวประชาชน ทุกคนแห่งมาเที่ยวงานเทศกาลตรุษจีนไชน่าทาวน์ ส องห้าห้าสาม ที่ถนนเยาวราชเขตสัมพันธวงศ์ในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับ มีแค่นี้ครับขอบคุณครับ
ครับขอขอบพระคุณนะครับรองผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครครับคุณพรเทพเตชะไพบูลย์นะครับและเราก็ได้ทราบกันแล้วนะครับว่างานเทศกาลตรุษจีนไชน่าทาวน์ สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นั้นนะครับมีชื่อสโลแกนว่าท่องถนนสายหัวใจมังกรนะครับสนุกกันเที่ยงวันยันเที่ยงคืนในปีนี้ก็ได้รับความร่วมมือจากหลากหลายฝ่ายจริงๆเพื่อให้งานเนี่ยเปลี่ยนไปด้วยกิจกรรมที่อัดแน่นในเรื่องของคุณภาพและความสุขกันด้วยนี่ต่อไปนี้เราก็จะมาถึงอีกอย่างหนึ่งต่อครับ
รายละเอียดกันครับ ในส่วนของรายละเอียดนะครับขอเรียนเชิญนะครับประธานการจัดงานนะครับตรุษจีนไชน่าทาวน์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม นะครับคุณชาญศักดิ์สินทบเรืองชัยนะครับให้เกียรติ